สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง ต่างดาวผู้ดูแลสวน Keepers of the Garden โดย โดโลเลส แคนน่อน EP ที่ 36 บทที่ 23 ปฏิเสธการเข้าถึงส่วนที่ 2 Android สื่อสารกับสิ่งมีชีวิตบนโลกได้อย่างไร เราขอชี้แจงว่าพวกเขาไม่ได้สื่อสารกับชาวโลก แต่สื่อสารกับบรรดาผู้ที่เหนือกว่า ใครกันคือผู้ที่เหนือกว่า ผู้ที่รับผิดชอบภารกิจเฉพาะจึงจะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน อย่างไรก็ตามมีองค์ประกอบของการรับรู้ที่เหนือไปกว่านั้นมาก เหมือนกับว่ามีนายเหนือจักรวาลกำลังส่งลูกน้องออกมาเพื่อเข้าร่วมในภารกิจใดก็ตามที่ต้องการ แล้วรายงานกลับไป มันเหมือนกับโครงสร้างทางการทหารของคุณ งั้นพวก Android ก็ไม่สื่อสารกับคนบนโลกทั่วไปงั้นเหรอ ไม่ใช่ในแง่ของการออกคำสั่ง กล่าวคือ มนุษย์จะไม่ถูกออกคำสั่งในปฏิบัติการ Android ตอบสนองต่ออารมณ์ของมนุษย์ แต่ไม่ถึงขนาดที่พวกมันมีปฏิสัมพันธ์ในแบบที่มีสติปัญญา พวกเขาเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์หรือเปล่า ถูกต้อง พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีความทุกข์ยากใดๆที่มาจำกัดอายุขัยของพวกเขาหรือไม่ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกัน อย่างไรก็ตาม มีบางสิ่งที่อาจทำให้ร่างกายอ่อนแอลงตามบริบทที่เหมาะสม แต่ไม่มีใครในพวกคุณที่สามารถทำแบบนั้นกับพวกเขาได้ นี่หมายความว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์งั้นเหรอ ไม่ใช่ เพราะร่างกายจะสลายตัวหลังจากหมดอายุการใช้งาน มีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกไหมที่อยู่ในระดับบนหรืออยู่ตรงกลาง แน่นอนมีมากมายหลายรูปแบบที่แตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม ไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป ถ้างั้นพวกเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับพวกเรามากกว่า หมายถึงที่จำเป็นต้องรับสิ่งยังชีพบางอย่างเป็นต้น ถูกต้อง Android ที่พบบ่อยที่สุดมีลักษณะเช่นไร พวกเขามีรูปร่างเหมือนมนุษย์ และบ่อยครั้งก็ไม่มีใครสังเกตเห็น พวกเขาสามารถถูกมองเห็นได้ แต่ไม่มีใครเห็น พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาอย่างชัดเจน แก่ผู้ที่ถูกนำตัวขึ้นมาบนยาน หมายถึงตามปกติแล้ว พวกเขาจะไม่เผยตัวตนให้ใครเห็นงั้นเหรอ ถูกต้อง ถ้าเขาจำต้องใช้สิ่งยังชีพ แล้วมันมีลักษณะแบบไหน เป็นองค์ประกอบและแร่ธาตุในรูปแบบของเหลว ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย ไม่ใช่อาหารที่เป็นของแข็งอย่างที่เรารู้จักกันหรอกหรือ ไม่ใช่ในแง่นั้น ไม่มีอาหารในรูปของแข็ง อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่รูปแบบเดียวกับที่คุณใช้กัน มีประชากรโลกจำนวนมากหรือไม่ที่ได้ทำการติดต่อหรือสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ใช่ มีหลายคนที่อาสาทำเรื่องนี้อยู่ ทำไมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถึงพาคนขึ้นมาบนยานอวกาศล่ะ อะไรคือจุดประสงค์เบื้องหลังการทำเช่นนั้น เราขอให้คุณเข้าใจว่าการอาศัยอยู่บนโลกนี้ของคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่บางคนรู้สึก หรือไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เรียกว่าพระคัมภีร์ของคุณ กล่าวคือ พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์เอง อันเป็นมุมมองของผู้ที่มีความยึดถือตามคัมภีร์อย่างเคร่งครัด เราขอให้คุณเข้าใจว่าการดำรงอยู่ของมนุษย์บนโลกใบนี้ได้ถูกมอบให้ โดยผู้ที่กำลังกลับมาตรวจดูผลงานของตน ตามที่คุณอาจเรียกแบบนั้น ฉันสงสัยว่าทำไมการมาเยี่ยมถึงยังคงมีอยู่ต่อไป ดาวเคราะห์คือถิ่นที่อยู่ที่ได้ถูกมอบให้กับผู้ที่ถูกเลือกที่จะไปเริ่มต้นในที่อื่น และจะไม่มีส่วนร่วมในกาลียุคครั้งสุดท้ายบนโลกใบนี้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเข้าใจสถานะทางชีววิทยาของร่างพาหนะ ผู้ที่จะเลือกอพยพ เพื่อที่จะได้ไม่มีการปนเปื้อนบนดาวดวงอื่น โดยผู้ที่มีถิ่นกำเนิดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ผู้ที่เลือกที่จะไปจะถูกคัดและถูกกรองอย่างระมัดระวัง ดังนั้นจึงไม่มีข้อบกพร่องทางพันธุกรรม หรือทางชีววิทยาในหมู่ประชากรกลุ่มนั้น มีความปรารถนาที่จะส่งมอบให้ เฉพาะผู้ที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้น จึงจะถูกส่งไปเพื่อเผ่าพันธุ์ที่จะวิวัฒนาการ จะปราศจากข้อบกพร่องอย่างมากที่สุด มีความบกพร่องทางพันธุกรรมมากมายในร่างมนุษย์ของคุณ ซึ่งคุณต้องพยายามค้นหาเท่านั้น จึงจะสามารถรับรู้ได้ เช่นความบกพร่องทางจิตใจและในร่างกายของคุณ ก็มีสิ่งซึ่งไม่พึงประสงค์อยู่ด้วย ฟิล รูปธรรมนี้ได้รับเลือกให้มีส่วนร่วมในโครงการ ครั้งหนึ่ง เขาเคยอยู่บนดาวดวงอื่น เป็นผู้ที่ทำการทดลองหรือผู้ที่ถูกทดลอง ตอนนี้เขาได้เลือกที่จะวางตัวเองในตำแหน่งนี้ เพื่อที่เขาจะได้เข้าใจประสบการณ์นั้นจากอีกมุมหนึ่ง หรืออีกในหนึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่เที่ยงธรรมดีนะ ถูกต้อง ว่ากันว่าจะมียานอวกาศมาคอยรับผู้รอดชีวิตให้ออกจากโลก หากเราใช้ระเบิดนิวเคลียร์ มีอะไรที่คุณพอจะบอกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างไหม เราจะบอกว่าหากสถานการณ์เป็นไปตามที่คุณอธิบายไว้ ซึ่งมันได้กลายเป็นจริงขึ้นมา ก็จะมีผู้ที่ได้รับเลือกในการโอนย้ายไปยังดาวดวงอื่น สิ่งนี้จะถูกนำเสนอในช่วงเวลาที่โลกใหม่ได้รับการปรับปรุงแล้ว ทว่าในขณะนี้ดาวเคราะห์ดวงใหม่กำลังอยู่ในสถานะของการก่อสร้าง มันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม มันจำต้องสามารถสนับสนุนการมีชีวิต ซึ่งต้องพร้อมก่อนสำหรับผู้ที่เลือกจะไปที่นั่น จะมีผู้ที่เลือกที่จะคงอยู่ที่นี่ต่อไป และคอยดูแลผู้ที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง หรือพยายามเริ่มต้นใหม่ หรือสร้างสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่ ทางเลือกจะถูกส่งมอบให้ และเป็นไปตามความสมัครใจของแต่ละคน เช่นเดียวกับที่ดาวเคราะห์ของคุณที่ได้รับการเพาะพันธุ์ เลี้ยงดู และดูแลมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน ดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่ง ก็ได้รับอนุญาตให้มีการใช้ชีวิต และพร้อมสำหรับการอยู่อาศัย รูปแบบทางร่างกายของคุณจะเหมาะสม และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ ประวัติศาสตร์กำลังซ้ำรอยเดิม ในกระบวนการที่ดำเนินอยู่อีกครั้ง ขณะที่โลกของคุณเข้าสู่สภาวะวิกฤต และกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันเจ็บปวดครั้งใหญ่ ดาวเคราะห์ดวงใหม่จะสดใสและอยู่ในสภาพสมบูรณ์กำลังถูกเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ที่จะออกเดินทาง มันเป็นเหมือนโลกของคุณ ที่ครั้งหนึ่งเคยบริสุทธิ์และไร้มลทิน ในช่วงเวลาที่เกิดความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายคนอาจไม่รอด และคนอื่นๆก็ปรารถนาที่จะย้ายที่อยู่ โดยหวังว่าจะไม่เกิดข้อผิดพลาดเดิมกับโลกนั้น หากใครก็ตามที่ได้เลือกไปยังดาวดวงอื่น พวกเขาจะถูกขนส่งไปพร้อมกับร่างกายที่มีอยู่ หรือจะเป็นร่างกายที่เปลี่ยนไป ถูกต้อง มันจะเป็นร่างกายภาพในการขนส่ง ทั้งทางกายภาพและเป็นแบบสามมิติ ยานอวกาศจะถูกนำมาใช้ในการขนส่งใช่ไหม ถูกต้อง ดาวเคราะห์ดวงที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นี้ อยู่ในระบบสุริยะของเราหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ในระบบสุริยะ แต่อยู่ในกาแล็กซี่นี้ มันเหมือนกับโลกหรือเปล่า ในบางแง่มุมใช่ ในหลายๆแง่มุมไม่ใช่ จะมีช่วงหนึ่งของการปรับตัวให้ชินกับสภาพแวดล้อมที่จำเป็นสำหรับร่างกายมนุษย์ ซึ่งเคยชินกับพลังงานของดาวเคราะห์นี้แล้ว เพื่อปรับตัวให้เข้ากับพลังงานใหม่ ก็จะมีความรู้สึกสับสนและโศกเศร้าบ้างช่วงหนึ่ง อย่างไรก็ตาม พลังงานที่ยั่งยืนบนดาวเคราะห์ดวงนั้น จะรักษาความไม่สมดุลที่หลงเหลือจากพลังงานของดาวเคราะห์ดวงนี้ในที่สุด ดาวเคราะห์ดวงนั้นจะเอื้อต่อชีวิตในรูปแบบมนุษย์ของคุณมากกว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มากนัก ดาวเคราะห์ดวงนั้นได้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่จากเผ่าพันธุ์ของคุณในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม มีผู้ที่มีลักษณะเป็นผู้พิทักษ์หรือผู้สร้างที่ยังคงทำงานเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับพวกคุณที่เลือกไปอาศัยอยู่ที่นั่น ไม่ได้มีคนอาศัยอยู่ แต่มีประชากรที่นั่น ใช่แล้ว ไม่ได้มีประชากรจำนวนมาก แต่อาจจะเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ คุณบอกว่ามีความแตกต่างบางอย่างบนดาวเคราะห์ดวงนั้น มันแตกต่างอย่างไรบ้าง มีพลังงานที่อยู่บนดาวดวงนั้น ซึ่งไม่มีอยู่บนดาวดวงนี้ มันเกี่ยวข้องกับแม่น้ำพลังงานที่ไหลผ่านจักรวาล ดาวเคราะห์ดวงนั้นอยู่ในแม่น้ำแห่งพลังงานที่แตกต่างออกไป แล้วดาวเคราะห์ดวงนั้นมีชื่อเรียกหรือไม่ ชื่อที่ถูกมอบให้กับดาวดวงนั้น ไม่มีคำแปลที่เท่าเทียมกันในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม มันมีการสั่นสะเทือนทางความเป็นจริงทางจิตวิญญาณที่ถูกมอบให้ เหล่าผู้ที่จะเลือกไปอยู่อาศัยบนดาวดวงนั้น จะได้รับมอบหมายหน้าที่ในการเลือกสรรชื่อตามประสบการณ์ก่อนการอพยพ เช่นเดียวกับประสบการณ์ของผู้คนบนโลกในตอนนั้น เราไม่ควรบอกชื่อล่วงหน้า เนื่องจากผู้ที่เป็นผู้อาศัยที่แท้จริงของโลกยังไม่ได้ตัดสินใจเช่นนั้น มีภูมิประเทศทางกายภาพที่แตกต่างกัน ระหว่างดาวเคราะห์ดวงนั้นกับดาวเคราะห์ของเราหรือไม่ ใช่ พื้นที่ที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยมากที่สุดในเวลานี้ จะคล้ายคลึงกับที่ราบตอนเหนือและตอนกลางของคุณ ตัวดาวเคราะห์เองก็ยังไม่มั่นคงมากนัก ตัวมันเองยังเติบโตไม่เต็มที่ และค่อนข้างยังไม่สมบูรณ์ในฐานะของดาวเคราะห์ อย่างไรก็ตาม มันจะเอื้อประโยชน์มากที่สุดในการดำรงชีพดังที่คุณรู้ ในรูปแบบชีวิตของคุณ และใช่แล้ว สัตว์ก็จะถูกขนส่งไปด้วย มันจะเอื้อต่อชีวิตของสัตว์เช่นเดียวกัน ถ้าเราเลือกที่จะไปดาวดวงนั้น เราจะจดจำได้ไหมว่าเราได้จากโลกนี้ไป แน่นอนจะไม่มีการสูญเสียสติสัมปชัญญะไป อย่างไรก็ตาม จะมีเฉพาะผู้ที่มีประสิทธิผลมากที่สุดในโลก ที่จะได้รับอนุญาตให้อพยพไปอยู่ที่นั่น ผู้ที่มีองค์ประกอบทางอาชญากรรม จะไม่ได้รับอนุญาต เฉพาะผู้ที่มีคุณลักษณะสูงสุดเท่านั้น ที่จะได้รับอนุญาตให้อพยพไปได้ งั้นก็มีข้อจำกัดบางประการด้วย ถูกต้อง เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตาม EP นี้มาจนจบ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่สามารถแปลได้มากกว่านี้ เพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างเลยละครับ เอาเป็นว่าใน EP หน้าเราจะมาถึงบทสรุปของการอพยพ จากนั้นก็จะเป็นบทที่ 24 ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของ Keeper of the Garden แล้วนะครับ ส่วนบทสุดท้ายเนี่ยจะแบ่งเป็นกี่ EP ก็ค่อยไปว่ากันอีกครั้ง แล้วเจอกันใหม่สำหรับท่านที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนกดให้นิดนึงนะครับ ทุกความเมตตาของผู้ฟังล้วนเป็นกำลังใจที่ดีงามมากๆเลยแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ